ฮ่าฮ่า ลูกค้าไม่มีแม่ค้าก็เลยเดินเข้าป่า เจอเห็ดนะคะ บลูเบอร์รี่ก็เยอะนะคะ บลูเบอร์รี่ก็มีนะคะ ทุกคนค่ะ ลูกค้าว่ามีย่างเขาป่าเสยแหละ เงียบจ้ะมือนี้เงียบ เริ่มหนาวแล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้ว นี่เดียบลูเบอร์รี่ก็ได้ สิไปหาแนวมาเก็บ ไว้ให้สามี กินกันนะ มาเก็บบ่มากินจ้า ลูกค้าเงียบค่ะ นี่บลูเบอร์รี่ โอ้ย ไปเอากล่องมาใส่กันเด้อ ปุ่นน่ะเห็ด เห็ด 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 มันเถามาล่ะ มันมีไผมาเห็นมัน เถามาแล้ว เห็ด ไปอันเอากล้องมาใส่บลูเบอร์รี่ก่อนจ้ะ บลูเบอร์รี่ของเรา